ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมเรเนซองส์ภูเก็ตนะคะ โรงแรมนี้อยู่ที่หาดไม้ขาวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในโรงแรมกันค่ะ มีมุมสวยๆเพียบเลย เขาว่า signature ของที่เรเนซองส์ภูเก็ตเนี่ยก็คือ Quan Spa นะคะ สปาที่นี่เขาบอกว่าเด็ดแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ถึงแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ เป็นมะพร้าวสดเลย
เนื้อมัน
ใช่ค่ะ
เอามาขัดผิว
เอาไปปั่น
แล้วก็มาขัดเรา
ใช่ค่ะ ผสมหลายอย่าง มี fresh coconut มี mango มี pomegranate แล้วก็ซอส
แล้วพอแบบพอขัด fresh coconut เสร็จแล้วกลิ่นเราจะเหมือนตะโก้ไหม เราจะเป็นตะโก้ไหม
ไม่
ดูจากหุ่นเราแล้วออกมาก็กินได้เลย หมัก coconut สด ว่าเป็นอันไหนนะคะ Aroma Fusion เหรอคะ
กับ Deep ค่ะ
โรงแรมเรเนซองส์ภูเก็ตเนี่ยอยู่ตรงหาดไม้ขาวแล้วที่เนี่ยก็มีชื่อเสียงเรื่องสปามากๆเลยค่ะ วันนี้ที่เมี่ยวเลือกไปเพราะว่าเห็นว่ามันแปลกดีที่อื่นไม่มีคือเป็น Fresh Coconut Scrub นะคะ ก็เป็นขัดผิวแล้วก็นวดอโรมาซึ่ง Fresh Coconut Scrub เนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาเนื้อมะพร้าวจริงๆเลยอะค่ะ เนื้อมะพร้าวสดไปปั่นเพื่อทำมาเป็นสครับให้กับผิวเรานะคะ คิดว่าพอ นวดเสร็จอะไรเสร็จออกมาก็คงจะนุ่มๆกินได้เหมือนตะโก้เลยค่ะ <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะได้อยู่นุ่มๆ นอกจากสครับแล้วเนี่ยเราก็จะมีนวด oil ด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะใช้น้ำมันนวด oil เนี่ยเป็นกลิ่นโลตัสหรือว่ากลิ่นดอกบัวซึ่งมีอยู่กลิ่นเดียวนะคะ ก็จะเป็นกลิ่น signature ของที่นี่ค่ะ อันนี้ welcome drink สดชื่น อันนี้เป็นน้ำกระเจี๊ยบ เหมาะกับการกินหลังจากเดินเข้ามาร้อนๆเลยค่ะ มุมนี้นะคะก็เอาไว้นั่งคอยนั่งพักผ่อนหย่อนใจก่อนจะไปทำสปา อุ้ยพี่เก้าดูสิ ปลาเต็มเลย มีแต่ตัวผู้นะ
ทำไมจะเป็นตัวผู้อ่ะ
ปลาคาร์ฟ <laughs> มันไม่ใช่ปลาค่ะ มันเป็นปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟครับครับ ถึงเวลาสปาแล้วค่ะ
ห้อง treatment room นะคะ
เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้านะคะ แล้วก็ถอดเสื้อผ้าหมดเลยนะคะ ถอดเครื่องประดับด้วยนะคะ เปลี่ยนเป็นกางเกงในแล้วก็ของผู้หญิงจะเป็นหมวกอาบน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ ห้องน้ำถ้าต้องการเข้าอยู่ด้านนี้นะคะ รบกวนนิดนึงอย่าวางเสื้อคลุมบนซิงค์นะคะ เพราะว่าซิงค์
ดีมากผิวแบบ นุ่มมากอะไอที่ กร้านแดดมานี่คือแบบดีเลย ถ้าเสร็จเขาก็มีชา ให้เราด้วยนะ